ผมเชื่อว่าเมื่อผมพูดชื่อเกมนี้เนี่ย หลายคนรู้จักกันดีครับกับเกมอย่าง Meepcity หนึ่งในเกม Roblox ชื่อดังครับเมื่อก่อนนะไม่ใช่ตอนนี้ เพราะว่าตอนนี้ครับคนเล่นเนี่ยมันหายไปเยอะมาก หนึ่งในเกม Roleplay Hangout ครับที่เหมาะครับสำหรับเด็ก และในทางกลับกันครับ เป็นหนึ่งในเกมที่มีปัญหามากที่สุดครับใน Roblox ในฐานะเกมที่มีคนจัดปาร์ตี้ครับ Not Safe for Work เยอะที่สุดภายในเกมนะครับ ซึ่งเป็นดราม่าใหญ่โตครับจนเกมเนี่ยคนเล่นครับหายหวบ แล้วก็เป็นหนึ่งในเกมเจ้าปัญหาครับของ Roblox ที่หลายคนต่างบ่นครับมาหลายต่อหลายปี แต่ทาง Roblox ก็ยังไม่แบนเกมนี้สักทีหนึ่งนะ เพราะว่าเกมนี้เป็นเกมลูกรักครับของ Roblox นะ ซึ่งล่าสุดครับเกมอย่าง Meepcity เมื่อช่วงต้นปีนี้ครับอยู่ดีๆยอดคนเล่นเนี่ยมันพุ่งครับ จากเดิมที่คนเล่นครับไม่ถึงหลักพันนะอยู่ดีๆพุ่งพีคสุดครับไป 5,000 คน ซึ่งมันเยอะมากนะ กับเกมนี้ครับทั้งที่ก่อนหน้านี้ครับคนเล่นครับแทบต่ำเตี้ยเรียดินหลังจากอัปเดตใหม่ มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ครับกับเกม Meepcity ทำไมคนเล่นครับอยู่ดีๆถึงเยอะขึ้น และมันเยอะในทางที่ดีหรือทางที่แย่ ในคลิปวันนี้ครับเราจะมาพูดถึงเรื่องนี้กันนะครับ แต่ว่าก่อนเข้าเนื้อหาคลิปในวันนี้ครับเช่นเดิม ใครชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วใครชื่นชอบช่อง BadForm ฝากซื้อตุ๊กตา BadForm ครับ UGC Item รวมถึงเสื้อ BadForm ในกลุ่ม Roblox ลิงก์ใต้ล่างคลิปนี้นะ พูดถึงเกม Meepcity ครับ เราต้องขอย้อนความสักนิดหนึ่งเกม Meepcity ครับ เมื่อก่อนเนี่ยมันจะมีระบบที่เป็นตัวของระบบปาร์ตี้นะครับ ซึ่งระบบปาร์ตี้นี้เนี่ยเป็นการที่ผู้เล่นครับสามารถสร้างเซิร์ฟเวอร์ตัวเองได้นะครับภายในเกมผ่านตัวของบ้านตัวเองนะครับ คือใครที่แบบอยากโชว์บ้านครับให้จัดปาร์ตี้ครับเชิญคนเข้ามานะภายในเกม ซึ่งระบบเนี้ยฟังดูดีนะครับ แต่ว่ามันกลับมีพิษครับอย่างสูงเลยกับเกม Meepcity เพราะว่าคนจัดปาร์ตี้ในเกมนี้ส่วนใหญ่ครับกลับใช้ระบบปาร์ตี้ครับไปทำ map คอนโดครับของตัวเอง คือด้วยความที่ว่าเกม Meepcity เนี่ยมันมีตัวของเตียงนอน มีเสา คือพร้อมครับสำหรับการที่สร้างปาร์ตี้นะครับแบบ Not Safe for Work หรือสร้าง map คอนโดครับภายในเกม Meepcity นั้นเลย ซึ่งใครที่เข้าไปเล่นนะ คุณจะเจอกับคนที่แต่งตัวแบบ คือใส่ตัวมันๆถอดเสื้อกางเกงขาสั้น ชุดบิกินี่อะไรพวกเนี้ย คุณเจอหมดนะครับในเกม Meepcity ทั้งที่เกมเนี้ยเป็นเกมเรท5บวกนะสำหรับเด็กเล่นนะครับ แล้วก็หลังจากที่ทาง Roblox ทราบเรื่องเนี่ย ทาง Roblox ก็สั่งทางคนสร้าง Meepcity นะ ให้เอาตัวของระบบปาร์ตี้ครับออกไปจากเกม ถึงแม้ระบบปาร์ตี้นะครับจะหายไป แต่ดราม่าก็ไม่จบนะ เพราะว่าต่อมาครับ Meepcity ก็มีการอัปเดตครับตัวของระบบใส่ข้อมูลครับใน roleplay ซึ่งก็มีคนใช้ครับในทางที่ไม่ดี แล้วก็ตัวของการแต่งอวตารครับที่บางคนครับแต่งเป็นไอจอนครับกลางเกม Meepcity เลยนะ ซึ่งปัญหาเหล่านี้ครับต่อมาทางทีมสร้างเกมก็แก้นะ โดยการที่ถอดตัวของระบบแต่งตัวครับออกไปจากเกมถาวรนะ ซึ่งถึงแม้ว่าปัญหาหลายอย่างครับจะถูกแก้ในเกม Meepcity กันนะ แต่ว่าฐานแฟนคลับครับ โดยเฉพาะนะ คนที่เป็นพวกแบบ ชอบเกม Not Safe for Work Condo Player เนี่ย มันไม่ได้หายไปไหนนะครับ ซึ่งมันก็ได้เกิดปัญหาครับ ประมาณช่วงต้นเดือนมกราคมครับ ที่ อยู่ดีๆครับ ยอดคนเล่นเกม Meepcity เนี่ย มันพุ่งครับ จากประมาณ 1,000 กว่าคนนะครับ หรือไม่ถึงพัน เด้งครับไปสูงถึง 5,000 นะ โดยถ้าดูจากตัวของ Role Monitor Stat นะครับ ตรงนี้นี่ ผู้เล่นโดยเฉลี่ยพร้อมกันนะครับ ตรงนี้ช่วง 14 วันก่อนนะ ถ้าเรามาเช็คครับตรงนี้ครับ จะเห็นได้ว่าประมาณช่วง 1 มกราคมนะครับ อยู่ดีๆครับมันเริ่มเด้งขึ้นไปนะ ซึ่งพีคสุดครับอยู่ที่ 5,500 คนนะครับ คือมันเยอะมากนะ แล้วก็ไอการเยอะที่นี้เนี่ยไม่ได้เยอะครับในทางที่ดีด้วย โดยสาเหตุหลักครับที่มันเยอะเนี่ย มันเกิดมาจากการที่มีคนครับไปโพสต์แชร์บน TikTok นะ เกี่ยวกับการจัดปาร์ตี้ครั้งใหญ่ครับในเกม Meepcity ซึ่งก่อนที่หลายคนเข้าใจผิด ผมบอกก่อนนะว่าระบบปาร์ตี้ครับมันหายไปแล้วนะ แต่ว่าคนเหล่านี้ครับไปหาทางจัดปาร์ตี้ครับผ่านตัวของ VIP Server ซึ่ง Meepcity ผมไม่ชัวร์ว่า VIP Server เนี่ยมันฟรีหรือเปล่านะ คือผมไม่ได้เช็คช่วงนั้นนะครับ แต่เห็นได้ชัดว่าหลายคนครับใช้เซิร์ฟ VIP ไปจัดปาร์ตี้ครับ Not Safe for Work ปาร์ตี้คอนโดในเกม Meepcity นะครับ จนมีทวิตเตอร์คนดังหลายคนนะ ออกมาแชร์เรื่องนี้ครับ ตั้งแต่ Green Lego Cat ที่เดิมทีก็จับตามองเกม Meepcity ครับมาหลายเดือนนะครับ แล้วก็เชเรฟที่ออกมาพูดถึงเรื่องนี้ ซึ่งแน่นอนว่าหลังจากที่พวกเขาพูดถึงเรื่องนี้นะครับ ปัญหาก็ถูกแก้ไขนะ โดยทันทีครับ คือแก้ไวกว่าตอนดราม่าครับหมวดปาร์ตี้อีกนะ ซึ่งใช้เวลาเพียงแค่ไม่กี่วันครับ โดยทาง Meepcity ครับได้แก้ไขนะครับ ประมาณ 2-3 อย่าง ผมไม่ชัวร์ว่ากรณีของเซิร์ฟ VIP เนี่ย มันโดนปรับขึ้นราคาหรือเปล่านะ อันนี้ผมไม่ทราบ ผมเช็คไม่ได้ แต่จากข้อมูลของ Green Lego Cat เขาบอกนะว่าทาง Meepcity ครับ มีการปรับใหม่นะครับ โดยเฉพาะนะตัวของเสาครับภายในเกม ที่จากเดิมเนี่ยเป็นเสาผอมๆนะครับ ปรับให้เสาอ้วนขึ้นครับ คือถ้าฟังดีๆเนี่ยมันก็ดูแบบไร้สาระนะ แต่มองในมุมหนึ่งคือมันก็ดีครับ เพราะว่าไอ้เสาตัวเนี้ยเป็นเสาที่คนที่ชอบเล่นเกมคอนโด Not Safe for Work เนี่ยใช้ครับเป็นเสาเต้นนะครับกันเยอะมาก นอกจากนี้ครับทางเกม Lego Cat บอกนะว่าตัวเกม Meepcity ครับยังมีการอัปเดตนะตัวของเตียงนอน ซึ่งตรงนี้เขาไม่ชัวร์นะเขาบอกนะว่าเตียงนอนของเกม Meepcity ครับมีการสร้างกำแพงล่องหนด้วยนะ ซึ่งกันครับคนเล่นเนี่ยไปยืนบนเตียงนะครับแล้วก็ทำท่าไม่ดีไม่ร้ายนะภายในเกม คือผมมองว่าทีมสร้างเนี่ยรีบแก้ไขดีนะครับแล้วก็หลังจากที่มีการอัปเดตแก้ไข ยอดคนเล่นครับมันก็ตกไปนะแบบชัดเจนนะครับคือเป็นการที่ดังแป๊บเดียวครับแล้วก็ตกพรวดเดียว แต่จากสิ่งที่เกิดขึ้นครับมันชัดเจนแล้วนะว่าสิ่งที่ Meepcity มันเป็นในตอนนี้ครับมันไม่ใช่เกมเด็กแล้ว แต่มันกลายเป็นเกมคอนโดดีๆเกมหนึ่งครับที่คนที่เป็นผู้ใหญ่เนี่ยพยายามยัดเยียดนะใส่ในเกม Meepcity คือไอ้เคสแบบนี้เป็นเคสหนึ่งที่น่ากลัวนะครับ คือผมไม่อยากโทษคนสร้างเกมนะ เพราะว่าเกมเขาก็ไม่ได้ตั้งใจให้มันเป็นแบบนั้น แต่การปล่อยปละละเลยครับ แบนผู้เล่นที่ทำผิดทำให้เกมครับมันกลายเป็นแบบนี้ คือไอ้เคสแบบเนี้ยมันเกิดขึ้นนะได้ทุกเกมครับ อย่างจุดพักใจที่เอาตรงผมก็กังวลใจนะช่วงหนึ่งว่าตัวเกมเนี่ยมันจะกลายเป็นเกมแหล่งรวมแม่ใหญ่ แต่ณตอนนี้คือมันก็ดูดีขึ้นนะครับ ซึ่งใครที่เป็น dev สร้างเกม Roblox โดยเฉพาะนะเกม roleplay อ่ะผมแนะนำเลยนะว่าพยายามส่องประชากรเกมคุณนิดหนึ่ง เพราะว่าถ้าคุณปล่อยปละละเลยครับแบบเกม Meepcity เกมของคุณเนี่ยอาจจะไม่ต่างจากเกมนี้ก็เป็นได้นะสำหรับคลิปนี้ครับผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับใครชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะสำหรับคลิปนี้ครับมีเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับผม